สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูกิตติมาสารีสุขจากโรงเรียนวัดโบสถ์สมพรชัยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องสระอีกัน สระอีเป็นอย่างไร สระอีหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นนั้นคุณครูนะคะขอแนะนำผู้ปกครองนะคะที่รับชมกับเด็กๆในขณะนี้ว่า สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะคือสมุดดินสอ ยางลบ และไม้บรรทัด เตรียมไว้ทำอะไรคะท้ายคลิปคุณครูมีเกมที่สนุกสนุกและน่าสนใจนะคะ จะมาให้เด็กๆ และผู้ปกครองทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้ววันนี้เราไปลุยกันเลยค่ะ
สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปอ่านเขียนเรียนรู้สระอีกัน สมุดดินสอยางลบที่คุณครูให้เตรียมไว้นั้นนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ผู้ปกครองอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ อยู่เป็นกำลังใจและเป็นตัวช่วยให้เด็กๆก่อน พร้อมแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ในส่วนของสระอีวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีด้วยกัน4หัวข้อใหญ่ๆนะคะ หัวข้อที่1ก็คือทำความรู้จักสระอี หัวข้อที่2วิธีเขียนสระอี หัวข้อที่3ฝึกอ่านสะกดคำสระอี และหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่4นะคะ ทายคำจากภาพนะคะ เรามารู้จักสระอีกันก่อนนะคะ สระอีนั้นนะคะเป็นสระเสียงยาว สระอีเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ เช่นคำว่าปี ถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัวเนี่ย เราจะเขียนสระอีไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ เช่นคำว่าปรี ส่วนวิธีเขียนเจ้าสระอีนะคะ จะมีวิธีการเขียนอย่างไร วิธีเขียนสระอีนะคะ ให้เขียนโดยลากเส้นจากขวามือมาทางซ้ายมือ แล้วลากเส้นโค้งขึ้นข้างบน กลับมาทางขวามือจนมาจดที่จุดเริ่มต้น แล้วลากเส้นตรงลงมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง ตามลูกศรเลยนะคะ ดังนี้ เด็กๆ คะ เด็กๆ ดูลูกศรแล้วก็หมายเลขที่คุณครูกำกับไว้นะคะ มาดูค่ะวิธีการเขียนสระอีที่ถูกต้องนะคะ ลากเส้นจากขวามือมาทางซ้ายมือ 1 แล้วลากเส้นโค้งขึ้นข้างบนนะคะ 2 ลากขึ้นข้างบนนะคะ จนมาจดที่จุดเริ่มต้นเลย 2 แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ 3 เด็กๆคะ อย่าลืมเขียนลงในสมุดนะคะ รบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยดูด้วยว่าเด็กๆเขียนสระอีถูกต้องตามวิธีการเขียนสระอีหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีเขียนสระอี 1 2 และ 3 1 2 ลากจากข้างบนลงมาค่ะ 3 1 2 3 ยากไหมคะ ผู้ปกครองดูเด็กๆด้วยนะคะว่าเขียนถูกต้องหรือเปล่า หลังจากที่เราเขียนสระอีกันถูกต้องแล้วนะคะ เราก็จะมาฝึกอ่านสะกดคำสระอีกันค่ะ เด็กๆพร้อมนะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มคำที่หนึ่งเลยค่ะ คำแรกนะคะ คำนี้อ่านว่าดี สะกดว่า ดอ อี ดี เด็กๆสะกดตามคุณครูเลยนะคะ แล้วก็เมื่อสะกดแล้วเด็กๆก็เขียนตามคุณครูไปด้วย 1คำนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆสะกด2ครั้งค่ะ ดอ อี ดี เก่งมากค่ะลูก คุณครูจะไปอย่างช้าๆนะคะ เด็กๆจะได้ทันกัน คำนี้นะคะ อ่านว่าตี สะกดว่าตอ อี ตี อีกครั้งค่ะลูก ตอ อี ตี เก่งมาก คำต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าปี สะกดว่า ปอ อี ปี อีกครั้งค่ะ ปอ อี ปี เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่า สี สะกดว่า สอ อี สี สอ อี สี เด็กๆน่ารักมากเลยค่ะ เก่งมากๆเลยลูก คำต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่า ผี ผีสะกดว่า ผอ อี ผี ผอ อี ผี เก่งมากค่ะลูก คำต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่ามี มีสะกดว่า มอ อี มี มอ อี มี ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆจดใส่สมุดลงไปนะคะ แล้วเด็กๆก็หยิบสมุดขึ้นมาอ่านทบทวนได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ หลังจากที่เราสะกดคำสระอีกันแล้วเนี่ยนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะก็คือทายคำจากภาพ เด็กๆคะ ทายคำจากภาพนี่นะคะ เป็นเกมอย่างหนึ่งนะคะ ที่เด็กๆจะต้องทายคำจากภาพว่าภาพที่คุณครูนำมาให้ดูนั้นนะคะ เป็นภาพอะไรนะคะ เมื่อเด็กๆเลือกคำตอบได้แล้วเนี่ย เด็กๆก็เขียนคำตอบลงในสมุดด้วย ส่วนข้อไหนที่เด็กๆเขียนผิดนะคะ เลือกคำผิด เมื่อครูเฉลยแล้วเนี่ย ให้เด็กๆนำคำตอบที่ถูกต้องมาเขียนไว้ด้วยนะคะ เกมนี้นะคะ ผู้ปกครองร่วมสนุกไปกับเด็กๆได้นะคะ ตัวเลือกของเด็กๆก็จะมีผู้ปกครองนะคะ เป็นตัวช่วยนะคะ ในเกมนั้นน่ะ คุณครูจะมีภาพให้เด็กๆ แล้วก็จะมีตัวเลือกให้เด็กๆเลือกนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาช่วยกันตอบคำถามกันดีกว่า คำถามข้อที่1นะคะ จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร ภาพนี้นะคะ เป็นรูปภาพอะไรคะ มีเด็กผู้ชาย มีกลอง เด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไรคะ คุณครูมีตัวเลือกให้นะคะ ก สี ขอ ดี คอ ตี ก สี ขอ ดี คอ ตี เด็กๆเขียนคำตอบลงในสมุดเลยนะคะ รบกวนผู้ปกครองช่วยดูนิดนึงนะคะ ว่าเด็กๆได้เขียนคำตอบลงไปแล้วหรือยัง ได้คำตอบหรือยังเอ่ย ถ้าได้คำตอบแล้ว มาดูเฉลยกันนะคะ ว่าคำตอบที่เด็กๆได้เขียนลงไปนั้นน่ะ ที่ได้เด็กๆได้เลือกลงไปนั้นน่ะ ถูกหรือเปล่า คำตอบก็คือ ตีค่ะ เก่งมากเลยค่ะลูก กลองนะคะ กลองต้องใช้ตีอย่างเดียวนะคะลูก ไปค่ะ ไปดูข้อที่2 คำถามข้อที่2นะคะ จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร ภาพนี้นะคะ เป็นรูปภาพอะไร ก ผี ขอ หมี คอ ฝี ก ผี ขอ หมี คอ ฝี เด็กๆเขียนคำตอบลงไปในสมุดเลยนะคะลูก เขียนลงไปเลยค่ะ ว่าเป็นผี เป็นหมี หรือเป็นฝี เด็กๆเขียนคำตอบลงไปหรือยังคะ ถ้าเขียนแล้วนะคะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะ มาค่ะ คุณครูเฉลยนะคะ คำตอบข้อที่2นะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือจากรูปภาพนี้นะคะ เป็นรูป ผีค่ะ เด็กๆกลัวไหมคะผี มีใครไม่กลัวผีบ้าง คุณครูยังกลัวเลย ผี ผี มีใครไม่กลัวบ้างคะลูก ผีนะคะ ใครๆก็กลัว ผีจะมาตอนไหนคะลูก ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน โดยส่วนมากผีจะมาตอนไหนคะ ตอนกลางคืน เก่งมากค่ะลูก ไปดูคำถามข้อที่3ค่ะ คำถามข้อที่3นะคะ จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร ภาพนี้นะคะ เป็นรูปภาพอะไรคะ ถามผู้ปกครองได้นะคะเด็กๆ ถามผู้ปกครองได้ค่ะ ตัวเลือกของครูก็มีนะคะ ก ผี ขอ ชี คอ หมี ก ผี ขอ ชี คอ หมี เขียนคำตอบหรือยังคะลูก เขียนคำตอบลงในสมุดหรือยังคะ คุณครูว่าต้องมีคนตอบผิดแน่เลย ไหนมีใครตอบว่าผีไหมคะ เรามาดูสิคะว่าถ้าตอบผีเราเลือกคำตอบผีเนี่ยจะถูกหรือเปล่า ยังไม่ถูกค่ะ เหลือตัวเลือกอีก2ข้อ คือ ขอไข่ ชี คอควาย หมี ถามผู้ปกครองได้นะคะเด็กๆ เขียนคำตอบหรือยัง เขียนแล้วนะคะ มาดูเฉลยค่ะ ข้อนี้นะคะตอบว่า ชีค่ะ ชีนะคะ ชีก็คือผู้รักษาศีล อีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้ห่มจีวรสีเหลือง แต่จะเป็นสีขาวนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ชีนี้เป็นผู้หญิงนะคะ ส่วนพระที่ห่มจีวรสีเหลืองจะเป็นผู้ชายนะคะลูก ไปดูคำถามข้อต่อไปกันเลย คำถามข้อที่4นะคะ จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดใด จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดใด รูปนี้นะคะ เป็นสัตว์ชนิดใด ก ลิง ขออีกา คอชะนี ก ลิง ขออีกา คอชะนี เขียนคำตอบลงในสมุดเลยนะคะลูก ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ได้คำตอบแล้วมาเฉลยกัน มีใครตอบลิงไหมคะ มีใครตอบว่าลิงไหม มาเฉลยดูนะคะสำหรับเด็กๆที่ตอบว่าลิง ยังไม่ถูกค่ะ คำตอบข้อนี้คือ ชะนีค่ะ คำตอบข้อนี้นะคะคือชะนี ชะนี เป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายๆลิงนะคะห้อยโหนโจรทะยานซนเหมือนลิงค่ะ มาดูข้อต่อไปคำถามข้อที่ 5 จากรูปภาพนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร ผู้ชายคนนี้นะคะในมือเขาถืออะไรบ้าง มีกระป๋องสี มีแปรงทาสีนะคะ เรามาดูตัวเลือกนะคะว่าคุณครูมีตัวเลือกอะไรให้เด็กๆบ้าง กทาสี ขอหวีผม คอดีใจ กทาสี ขอหวีผม คอดีใจ เขียนคำตอบลงในสมุดเลยนะคะ พร้อมเฉลยหรือยังคะลูก พร้อมจะฟังเฉลยหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะเฉลยแล้วนะคะลูก คำตอบข้อที่ 5 ก็คือ ทาสีนั่นเอง 5 ข้อแล้วนะคะ ใครถูกหมดเลย เก่งมากค่ะลูก ใครยังถูกไม่หมดไม่เป็นไรนะคะ คุณครูมีคำถามให้แก้ตัวอีก มาข้อที่ 6 ค่ะ จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไรคะ จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร รูปภาพนี้นะคะเป็นรูปอะไร ผู้ปกครองช่วยเด็กได้นะคะ ช่วยกันได้นะคะ ร่วมสนุกด้วยกันได้ กกะลา ขอฝาหม้อ คอฝาชี กกะลา ขอฝาหม้อ คอฝาชี ถ้าเด็กๆทราบคำตอบแล้วนะคะ เขียนลงในสมุดเลยค่ะลูก ข้อไหนเนาะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ได้คำตอบแล้ว ครูเฉลยแล้วนะคะลูก คำตอบในข้อที่ 6 นะคะ ที่ถูกต้องก็คือ ฝาชีนั่นเอง ฝาชีนะคะ ฝาชีนะคะเรามีไว้คลุมอาหารค่ะ เพื่อไม่ให้แมลงวันและสิ่งสกปรกลงไปในอาหารนะคะทำให้อาหารไม่มีเชื้อโรคนะคะลูก คำถามข้อที่ 7 จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดใด จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดใด รูปนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดใด มาดูตัวเลือกกันนะคะ ก อีกา ขอนกแก้ว คอเหยี่ยว กอีกา ขอนกแก้ว คอเหยี่ยว เป็นสัตว์ปีกมีขนสีดำ เขียนคำตอบลงในสมุดเรียบร้อยหรือยังคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาฟังเฉลยกันเลย คำตอบที่ถูกต้องนะคะสำหรับคำถามข้อที่ 7 ก็คือ อีกานั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ตอบถูกนะคะ อีกา ใครเคยเห็นนกอีกาบ้าง ใครเคยได้ยินนกอีกามาร้องบ้างคะลูก นกอีกามันร้องยังไงนะ กา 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 เก่งมากค่ะลูก ไปค่ะ เราไปดูคำถามข้อที่ 8 กัน จากรูปภาพนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร ภาพนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ เด็กๆสังเกตดูให้ดีนะคะ ก ดารา ขอนางงาม ค ราชินี ก ดารา ขอนางงาม ค ราชินี เขียนคำตอบลงในสมุดเลยนะคะ ได้คำตอบหรือยังเอ่ย ถ้าได้คำตอบแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกัน ใครตอบนางงามคะ เรามาดูนะคะว่านางงามเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า ยังไม่ถูกต้องนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ ราชินีนะคะ ราชินีก็คือภรรยาของพระมหากษัตริย์คือผู้ปกครองแผ่นดินนะคะลูก คำถามข้อต่อไปเลย คำถามข้อที่ 9 จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไรคะ จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร ก คอมพิวเตอร์ ขอทีวี คอตู้เย็น กคอมพิวเตอร์ ขอทีวี คอตู้เย็น เด็กๆเขียนคำตอบลงในสมุดเลยนะคะ ได้คำตอบหรือยังเอ่ย ถ้าได้คำตอบแล้วเรามาดูเฉลยกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ ทีวี ทีวีนะคะเด็กๆ ทีวีก็มีไว้รับชมรับดูข่าวสารต่างๆนะคะ ดูละครดูการ์ตูนนะคะ ไปคำถามข้อที่10ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว จากรูปภาพนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร ภาพนี้แหละค่ะเป็นรูปภาพอะไร กเฮฮา ขอทาสี คอกีฬา กเฮฮา ขอทาสี คอกีฬา เด็กๆเขียนคำตอบกันหรือยังเอ่ย ได้คำตอบหรือยังคะ ถ้าได้คำตอบแล้วเรามาดูเฉลยข้อที่ถูกต้องกันนะคะ คำถามข้อที่10นะคะ เฉลยที่ถูกต้องก็คือ กีฬา เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คำถาม10ข้อ ใครตอบถูกหมดเลยคะ มีใครตอบถูกหมดเลยไหมคะ เก่งมากค่ะลูก ใครถูก9ข้อ 8ข้อ 7ข้อ 6ข้อ 5ข้อ 4ข้อ 3ข้อ 2ข้อ 1ข้อ ใครไม่ถูกเลย ไม่มีนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คำถามทั้ง10ข้อนะคะ เด็กๆเก่งมากเลย อย่าลืมนะคะ คำตอบที่เด็กๆเขียนไว้ในสมุดให้เด็กๆหยิบมาอ่านทบทวนคำที่มีสระอีนะคะ 10 ข้อได้ผ่านไปแล้ว สุดท้ายนะคะ คุณครูนะคะ มีเกมฝากไว้ให้เด็กๆเล่นนะคะ เกมนี้เรียกว่าเกมตีตัวตุ่นนะคะ เด็กๆสามารถเข้าไปสแกน QR code ที่คุณครูฝากไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆสแกนไม่ได้เนี่ย ให้ผู้ปกครองทำให้นะคะ ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ กติกาของเกมนี้ก็คือเด็กๆจะต้องตีตัวตุ่นที่มีคำสระอี ซึ่งตัวตุ่นเนี่ยค่ะจะโผล่ออกมาจากรู เด็กๆห้ามตีตัวตุ่นที่มีสระอื่นๆนะคะ ถ้าตีตัวตุ่นที่มีสระอื่นๆนะคะเด็กๆจะไม่ได้คะแนนเลย ผู้ปกครองนะคะสามารถร่วมสนุกไปกับเด็กๆได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นการฝึกอ่านคำที่มีสระอีไปด้วยนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ อยากเล่นเมื่อไหร่ก็เล่นได้เลย คุณครูจะ ฝาก QR code ไว้ใน กิจกรรมวิชาภาษาไทยนะคะ สแกน QR code และ สามารถเข้าไปเล่นได้ตลอดเวลาเลยค่ะเด็กๆ เกมนี้นะคะ รับรองเด็กๆจะสนุกสนานไปกับการตีตัวตุ่นนะคะ คุณครูนะคะยังชอบเล่นเลยนะคะ เกมนี้สนุกมาก มีหลายระดับมีหลายเลเวลให้เด็กๆได้สะสมคะแนนกันไปนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมวันนี้เด็กๆชอบไหมคะ ชอบขอบคุณมากนะคะสำหรับที่เด็กๆที่ชอบนะคะแล้วก็สระอียากไหมคะลูกไม่ยากเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะคุณครูนะคะจะมีใบกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำร่วมกับผู้ปกครองนะคะกิจกรรมของคุณครูนั้นก็คือให้เด็กๆออกไปสำรวจสิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวของเรานั้นว่ามีอะไรบ้างที่เป็นสระอีคุณครูขอ10คำค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้ใบงานเด็กๆไปแล้วเมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆส่งที่คุณครูประจำชั้นได้เลยค่ะแต่คุณครูขอนิดนึงนะคะขอนิดนึงคุณครูจะมีดาวให้เด็กๆนะคะ3ดวงไว้ใต้ใบงานดาวนั้นมีไว้ทำอะไรดาวนั้นนะคะมีไว้ให้เด็กๆบอกว่าถ้ากิจกรรมของคุณครูดีเด็กๆระบายสีให้ครูเลย3ดาวแสดงว่ากิจกรรมนี้ดีมากแต่ถ้ากิจกรรมยังปานกลางเด็กๆฟังแล้วยังไม่เข้าใจ2ดาวค่ะแต่ถ้าเด็กๆบอกว่าไม่เข้าใจเลย1ดาวค่ะ3ดาวนะคะระบายสีสวยๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคลิปหน้าเราจะเจอกันเรื่องอะไรคุณครูขอปิดเป็นความลับไว้ก่อนสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ